ละครวงเวียนหัวใจคืนนี้มาลุ้นให้ความทรงจำของโบกลับมากันค่ะ มีหลายเรื่องพัวพันกันอยู่ เรื่องของทศและโบคืนนี้มีเรื่องตั้งท้องมาด้วย เมื่อหลายปัจจัยโยงว่าโบกำลังท้อง ใครรอให้คู่นี้มีลูกด้วยกันคืนนี้มีลุ้นแล้วนะคะ ส่วนพงษ์และนีคืนนี้มีฉากกุ๊กกิ๊กพากันไปฝึกโยคะคนท้อง พลอย รัญดภาบอกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ ยืดยกเรียนตามคุณครูทุกท่วงท่า ส่วนไต้ฝุ่นตากเพชรก็ให้ความร่วมมือเป็นคุณพ่อมือใหม่เต็มที่ค่ะ
เอ้ยอันเนี้ยเอาออกไปแล้ว
อ๋อเหรออันนี้ของจริงเหรอ
จริงก็แปลกดีค่ะ ไม่เคยแบบไม่เคยรับบทอ่ะเคยรับบทท้อง แต่ไม่เคยต้องมาแบบทำแบบนี้ รับรองว่าดูแล้วเหมือนคือรถไฟเหาะค่ะ คาดการณ์ไม่ได้เสียวท้องวูบวาบว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวขึ้นเฮ้ยเดี๋ยวลงอะไรอย่างเงี้ยต้องรอดูเพราะมันจะมีแบบอย่างนี้เลยกราฟชีวิต
คู่สุดฮาอย่างชัยและแขไขก็มีเรื่องวุ่นๆเหมือนกัน ฉากนี้แขไขมาตรวจครรภ์ชัยก็ตามมาด้วย แต่เจอหน้ากันทีไรเป็นต้องทะเลาะกันตลอด เบื้องหลังวิน ชวินทร์วุฒิและลิเบีย ณัฐรินทร์เล่นไปขำไปค่ะ
เขาเห็นผมหล่อครับ
ขอน้ำเลยค่ะเหนื่อยมากเลยนะเข้าฉากเขาตั้งแต่ซีนวันแรกที่เจอกันอ่ะโอ้โหซีนแรกก็คือแบบตกน้ำปลากันแบบดอกไม้แบบหนามกุหลาบแบบกระจุยกระจาย
ใช่แล้วเขาเนี่ย ใครที่โดนกระทำเดี๋ยวก่อน เหนื่อยมากเนี่ยใครที่โดนกระทำ
ตัดสินดูกันนะคะลองติดตามดูค่ะ
ครบรสความสนุกติดตามในวงเวียนหัวใจคืนนี้นะคะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมอง อยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah. อยาก